ใจที่วาง เบากว่าที่คิด ตอนที่ 1 เมื่อเราเริ่มวาง ในทุกการเดินทางของชีวิต เราถืออะไรบางอย่างไว้เสมอ บางอย่างจำเป็นต้องรักษา แต่บางอย่างเรากลับแบกเพราะกลัวจะหายไป สิ่งที่ทำให้ใจหนักจริงๆ ไม่ใช่ของที่อยู่ในมือเรา แต่คือเรื่องราวที่เรายึดไว้ในใจ ความทรงจำ คำพูด แววตา และความคาดหวัง หลายครั้ง เราไม่รู้ตัวว่ากำแน่น เหมือนมือที่จับเชือกจนเป็นแผล ยิ่งกำก็ยิ่งเจ็บ ยิ่งกลัวก็ยิ่งไม่กล้าวาง การวางไม่ได้หมายถึงการลืม ไม่ใช่การไม่รัก ไม่ใช่การหนี แต่คือการยอมรับความจริงเรียบง่าย ว่าทุกสิ่งมีเวลามา และเวลาจากไป ลองหายใจเข้าอย่างหรู หายใจออกอย่างอ่อนโยน ถามใจตัวเองเบาๆว่า ตอนนี้ฉันกำลังถืออะไรไว้แน่นเกินไป บางทีคือชื่อของใครบางคน บางทีคือคำตำหนิตัวเองยามพลาด บางทีคือความฝันที่ยังไม่เกิดขึ้น บางทีคือภาพเก่าที่ทำให้ใจสะดุ้ง ไม่ต้องรีบปล่อย เพียงแค่เห็นมันตามที่เป็น ไม่ตัดสิน ไม่ผลัก ไม่หนี ความหนักจะค่อยๆเบาลงเอง เพราะสิ่งใดที่ถูกมองด้วยสติ จะคลายปมของมันอย่างอ่อนโยน เหมือนเงื่อนเชือกที่ถูกคลี่ ไม่ต้องดึงแรงก็หลุดได้ด้วยความเข้าใจ เรามักเชื่อว่าถ้าไม่ถือไว้ เราจะลืม แต่ความจำเป็นสิ่งหนึ่ง เมื่อตรึงด้วยเมตตาและปัญญา จะกลายเป็นบทเรียน ไม่ใช่บาดแผล หัวใจที่รู้จักวาง ไม่ใช่หัวใจที่เย็นชา ตรงกันข้าม มันอ่อนโยนและกว้างขวาง พร้อมจะรักอีกครั้ง โดยไม่ต้องเจ็บเหมือนเดิม เมื่อเราวางความโกรธ เราจะมีที่วางให้ความเข้าใจ เมื่อเราวางความกลัว เราจะมีที่ให้ความกล้าเบ่งบาน เมื่อเราวางความยึด ความสงบจะค่อยๆผลิบานในอกเรา ในวันที่โลกภายนอกโกลาหล หน้าที่ถาโถม เสียงรอบข้างดังก้อง และความเงียบในใจกลายเป็นภาระ ให้หยุดสั้นๆ เพื่อหายใจและเห็นตน วางความต้องการให้ทุกอย่างเป็นตามใจ วางความพยายามจะทำให้ทุกคนพอใจ วาง ฉันควรเป็นและเขาควรเป็น เหลือเพียงขณะนี้ที่เราหายใจร่วมกัน เมื่อใจยอมวางทีละน้อย จะจำรสชาติของความเบา เหมือนวางของหนักลงจากบ่า ไหล่จึงรู้ว่าเบาเป็นอย่างนี้เอง เราไม่จำเป็นต้องวางหมดทุกเรื่อง เริ่มจากเรื่องเล็กที่สุดก่อน เรื่องที่พร้อมจะปล่อยที่สุด แล้วปล่อยให้ความเบานำทางสู่เรื่องถัดไป บางครั้งเราไม่วาง เพราะกลัวไร้ค่า เราผูกคุณค่าตัวเองไว้กับเรื่องนั้น แต่คุณค่าที่แท้จริงของเรา ไม่ใช่สิ่งที่ถืออยู่ แต่คือใจที่รู้เท่าทัน ใจที่รู้เท่าทันจะไม่รีบโต้ตอบ ไม่รีบด่วนตัดสิน ยอมรับว่าความรู้สึกกำลังเกิด แล้วให้มันไหลผ่านอย่างสุภาพ เมื่อความเศร้ามา ก็รู้ว่าเศร้า เมื่อความโกรธมา ก็รู้ว่าโกรธ เมื่อความคิดถึงมา ก็รู้ว่าคิดถึง ให้มันมา และให้มันไป โดยไม่ต้องรั้ง เปรียบเหมือนท้องฟ้ากับเมฆ เมฆลอยมาแล้วก็ไป ฟ้ายังเป็นฟ้าเสมอ ใจเราก็เช่นนั้น หากไม่นำเมฆไปเป็นตัวตน การวางจึงไม่ใช่เรื่องของท่าทีภายนอก แต่คือท่าทีลึกๆของหัวใจ ที่ยอมคืนอิสระให้ชีวิต และคืนความสงบให้ตนเอง บางความสัมพันธ์จบลงอย่างเงียบงาม ไม่ใช่เพราะไม่รัก แต่เพราะเราเข้าใจวาระของกันและกัน อบรมใจด้วยคำว่าขอบคุณแทนการยื้อ บางความฝันพักชั่วคราว ไม่ใช่เพราะแผล แต่เพราะต้องให้เมล็ดพันธุ์ทุดได้พัก เพื่อวันหนึ่งจะงอกงามอย่างเหมาะเวลา เมื่อเราวางเราไม่ได้สูญเสียสิ่งนั้น เราเพียงเปลี่ยนสถานะของมัน จากสิ่งที่ต้องแบก เป็นสิ่งที่ระลึกด้วยรอยยิ้มและปัญญา เราจะเริ่มมองเห็นความงามของสิ่งธรรมดา เสียงลมหายใจอุ่นๆที่เคยมองข้าม แสงอรุณที่เคยผ่านไปอย่างรีบร้อน รอยยิ้มเล็กๆที่เคยไม่ทันเห็นความหมาย ความสุขไม่ใช่การถือให้มากขึ้น แต่คือการถือให้น้อยลงอย่างมีพอดี ไม่ใช่การครอบครองมากขึ้น แต่คือการปล่อยวางอย่างรู้คุณค่า เมื่อใจเบา ความเมตตาจะเกิดเอง ไม่ต้องฝืนใจให้อภัย เพราะใจที่ไม่แบกย่อมอ่อนโยน ต่อทั้งตนเองและผู้คนรอบข้าง บางทีคนทำให้เราเจ็บ ก็เพราะเขาเองก็หนักเกินไป เมื่อเห็นเช่นนี้ เรา จะเลือกเข้าใจ แทนการเพิ่มแผลให้แก่กัน ให้เราฝึกวางกลางวันเล็กน้อย เพื่อจะวางกลางคืนได้อย่างสงบ ให้เราฝึกวางในเรื่องง่าย เพื่อวันหนึ่งจะวางในเรื่องยากได้จริง วิธีฝึกนั้นเรียบง่าย กลับมารู้สึกที่ลมหายใจ หายใจเข้า รับรู้ความตึง หายใจออก อนุญาตให้คลายตัว รับรู้แขนที่เกร็งค้างจากการถือ รับรู้ไหล่ที่กดหนักโดยไม่จำเป็น รับรู้ดวงตาที่เพ่งมากจนล้า แล้วผ่อนเบาลงทีละน้อย อย่างมีเมตตา ถ้อยคำช่วยเตือนใจก็สำคัญ บอกตัวเองเบาๆว่า พอแล้ว บอกใจเบาๆว่าไม่เป็นไร และบอกชีวิตว่าให้เป็นไปตามเหตุปัจจัย เมื่อใจเริ่มยอมรับเหตุปัจจัย ความดื้อดึงจะลดลง ความหวั่นไหว จะสงบลง ความปลอดภัยภายใน จะค่อยๆกลับมา เราจะรู้สึกมั่นคงจากข้างใน ไม่ต้องรอให้โลกนิ่งก่อน จึงค่อยนิ่งตาม แต่ฝึกนิ่งท่ามกลางความไม่นิ่ง นั่นคือศิลปะแห่งการวางอย่างมีปัญญา ไม่โยนทิ้ง ไม่ผลักหนี แต่คืนทุกสิ่งให้ธรรมชาติ และรักษาความอ่อนโยนของใจไว้เสมอ ยามค่ำนี้ หากมีเรื่องค้างในใจ ลองวางปากกาแห่งความคิด หยุดเขียนเรื่องเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วเปิดหน้าว่างให้ความสงบได้เขียนแทน จำไว้ว่า ความว่างไม่ใช่ความขาด แต่คือพื้นที่สำหรับการเริ่มต้นใหม่ ความเงียบไม่ใช่ความเดียวดาย แต่คือเวทีให้ปัญญา ได้เอ่ยถ้อยคำที่แท้จริง คืนนี้ก่อนจะหลับตา ให้เราพูดกับใจอย่างอ่อนโยนว่า วันนี้ฉันขอวางทุกสิ่งไว้ตรงนี้ก่อนนะ ไม่ต้องวางทั้งหมดในคราวเดียว แค่วางสักเรื่อง ปล่อยสักสิ่ง ให้ใจได้พัก ให้ตัวเองได้เบา ให้ความสงบมีพื้นที่เข้ามาแทน เพราะทันทีที่เราเริ่มวาง เราจะเห็นว่าความเบาอยู่ไม่ไกล มันซ่อนอยู่ใต้ของหนักที่เราถือ และพร้อมเผยตัวเสมอ เมื่อเรายอมปล่อยมือ ตอนที่ 2 เบาได้แม้ยังอยู่ท่ามกลางภาระ ชีวิตของเราทุกคน มีภาระให้ต้องรับผิดชอบอยู่เสมอ บางภาระเราเลือกได้แต่หลายอย่าง โลกมอบให้ โดยไม่ถามใจ เราต้องทำงานเพื่อเลี้ยงครอบครัว ต้องดูแลคนที่เรารักต้องอดทนต่อคำพูดและสถานการณ์ ที่บางครั้งเกินกว่าที่ใจจะรับไหว เราอาจเคยคิดว่าถ้าวางทุกอย่างได้เมื่อไหร่ ชีวิตคงจะเบาและสงบแต่ความจริงคือ ชีวิตไม่เคยปราศจากภาระเลย เราจึงต้องเรียนรู้ วิธีเบา โดยไม่ต้องปลดภาระออกภาระบางอย่างไม่ได้ทำให้เราเหนื่อย แต่สิ่งที่ทำให้เราเหนื่อย คือความคิดที่เราแบกเพิ่มเข้าไปในใจ คือการตีความทุกอย่างว่า มันหนักเกินไป ภาระในโลกภายนอกอาจเท่าเดิมแต่ใจที่รับมัน เปลี่ยนได้เสมอ เมื่อเรามีสติ เราจะเห็นว่าสิ่งที่เราเรียกว่า ภาระแท้จริงแล้วคือ บทเรียนแห่งการเติบโต งานที่ต้องรับผิดชอบมากคือครู ที่สอนให้เราฝึกความอดทน คนที่เข้าใจยากคือครูที่สอนให้เราฝึกเมตตา เหตุการณ์ที่ไม่เป็นใจ คือครูที่สอนให้เราฝึกวาง เมื่อเรามองทุกสิ่งเป็นครู ภาระ จะไม่ใช่ศัตรูอีกต่อไป แต่มัน จะกลายเป็นเครื่องฝึกหัวใจ ให้แข็งแรงขึ้นอย่างสงบ ในยามที่เหนื่อย อย่าพยายามทำให้ทุกอย่างเสร็จแต่ให้หยุดเพียงชั่วครู่เพื่อกลับมารู้สึกถึงลมหายใจของตัวเองเพราะบางครั้งการเบาไม่ได้หมายถึงการวางทุกสิ่งแต่มันคือการวางใจ ให้อยู่ตรงกลางของสิ่งที่กำลังเกิด เรายังทำงานได้ ยังรับผิดชอบได้ ยังอยู่ในโลกเดิมแต่ใจกลับไม่หนักเหมือนเดิม หัวใจที่เบา ไม่ใช่หัวใจที่หนีโลกแต่คือหัวใจที่รู้จักอยู่กับโลก โดยไม่หลงไปกับความวุ่นวายของมัน เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้ เราจะเริ่มเห็นความต่าง ระหว่าง สิ่งที่เกิดขึ้น กับ สิ่งที่ใจเราสร้างเพิ่ม เหตุการณ์หนึ่งอาจเล็กมากแต่ถ้าเราใส่ความคิดซ้ำๆ ตีความในทางลบ มันจะใหญ่โตเกินจริง ในทางกลับกัน เหตุการณ์ใหญ่ ถ้าใจเราสงบมั่นคงและเข้าใจ มันก็จะกลายเป็นเพียงบทเล็กๆที่เราผ่านได้โดยไม่บอบช้ำเพราะสิ่งสำคัญไม่ใช่สิ่งที่เกิดแต่คือ ใจที่อยู่กับสิ่งที่เกิดใจที่มีสติ จะเห็นว่าสรรพสิ่งล้วนเปลี่ยนไป ไม่มีความเหนื่อยใดอยู่ตลอดกาล และไม่มีความทุกข์ใด คงอยู่ถาวร แม้วันนี้ภาระจะยังอยู่แต่ใจสามารถเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน โดยไม่ให้มันกลืนกินเรา เราสามารถเบาได้ แม้ยังต้องทำในสิ่งเดิมเพราะเราเปลี่ยนวิถีมอง จาก ต้องสู้เป็นเข้าใจ บางครั้ง เราเหนื่อยเพราะเราผลักโลกไว้ข้างหน้า พยายามจะจัดการทุกอย่างให้ได้ดังใจ แต่ในวันที่เราเรียนรู้จะยอมรับใจจะคลายทันที เหมือนเชือกที่หลุดออกจากปม ยอมรับว่าเราทำเต็มที่แล้ว ยอมรับว่าทุกอย่างไม่อาจสมบูรณ์ได้ ยอมรับว่าความเหนื่อยก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่ต้องหนีมัน แค่รู้จักอยู่กับมันอย่างสงบเมื่อเรายอมรับได้เช่นนี้ภาระจะไม่ทำให้เราหนักอีกต่อไป เพราะใจไม่ได้ต่อต้านมัน เราจะรู้สึกได้ว่าความเบาไม่ได้มาจากการไม่มีอะไรต้องทำ แต่มาจากการทำด้วยใจที่สงบ ไม่เร่งไม่กังวลไม่กลัวผิดพลาดใจที่เบา ไม่ใช่ใจที่ว่างเปล่าแต่คือใจ ที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ เมื่อใจเข้าใจความเหนื่อย จะกลายเป็นความสงบความทุกข์จะกลายเป็นครู และทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต บางคนต้องดูแลพ่อแม่ที่แก่ชรา บางคนต้องเลี้ยงลูกโดยลำพัง บางคนต้องสู้กับความไม่แน่นอนของชีวิตแต่ทุกคนต่างมีทางเดียวกัน คือการเรียนรู้ที่จะวางใจ การเบาไม่ได้หมายถึงการไม่รับผิดชอบแต่คือ การทำอย่างเต็มที่โดยไม่ต้องทุกข์ไปกับผล เพราะเรารู้ว่าทุกสิ่งดำเนินไปตามเหตุปัจจัย เมื่อเราทำเต็มที่แล้วสิ่งที่เหลือคือ วางใจในผลแห่งกรรม ใจที่เบา จะไม่บังคับให้โลกต้องเป็นแบบที่อยากเห็นแต่จะมองโลกตามที่มันเป็น และทำด้วยความสงบไม่เร่งไม่แข่งกับใคร เมื่อเรารู้จักอยู่กับสิ่งที่มี โดยไม่ปรารถนา สิ่งที่ยังไม่มี ชีวิตจะเริ่มเบา แม้อยู่ในภาระเดียวกัน คืนนี้ ก่อนจะหลับตา ลองพูดกับใจเบาๆว่า วันนี้ฉันอาจยังมีภาระมากมาย แต่ขอให้ใจฉันเบา แม้อยู่ท่ามกลางมัน หายใจเข้า อย่างเข้าใจ หายใจออกอย่างปล่อยวาง ไม่ต้องหนีภาระ แค่เรียนรู้จะอยู่กับมันอย่างสงบ เพราะเมื่อใจยอมรับ ใจจะเบาเอง โดยไม่ต้องฝืน และในความเบานั้น เราจะพบว่าความสงบไม่ใช่ปลายทาง แต่มันอยู่ในทุกก้าว ที่เราวางใจได้ถูกที่ ตอนที่ 3 ใจที่วาง เบากว่าที่คิด บางครั้งเราคิดว่าการวางคือเรื่องยาก เพราะใจเราคุ้นชินกับการเก็บ การคว้า การพยายาม เราถูกสอนให้ สู้ให้ไม่ยอมแพ้ จนลืมเรียนรู้ศิลปะของการยอมปล่อย แต่แท้จริงแล้ว ใจที่วางไม่ใช่ใจที่แพ้ และการปล่อยไม่ใช่การละทิ้ง หากคือการคืนสิ่งทั้งหลาย ให้กลับสู่ที่ของมันตามธรรมชาติ ชีวิตไม่เคยเรียกร้องให้เรา ต้องแบกทุกอย่าง แต่เรามักเป็นฝ่ายอาสาแบกไว้เอง เรายึดความคาดหวัง ความกลัว ความเสียใจ เหมือนคนแบกน้ำเต็มถัง เดินขึ้นเขา จนลืมไปว่าแค่หยุดพักวางลงชั่วครู่ ก็เพียงพอให้หัวใจได้หายใจอีกครั้ง ในทุกเรื่องราวของชีวิต สิ่งที่ทำให้เราทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้น แต่คือใจที่ยึดในสิ่งที่เกิด เรายึดคำพูดของคนอื่น เรายึดภาพในอดีตที่ไม่อาจย้อนกลับ เรายึดความถูกต้องในแบบของเราเอง จนใจแคบลงและเหนื่อยโดยไม่รู้ตัว ลองสังเกตดูเถิด ธรรมชาติไม่เคยยึดอะไรเลย ดอกไม้บานแล้วก็ร่วง ใบไม้ผลัด แล้วก็ผลิใหม่ แม่น้ำไม่เคยไหลย้อน แต่ก็ไม่เคยหยุดนิ่ง โลกหมุนอยู่เสมอ โดยไม่ถามว่าเราพร้อมไหม ลมหายใจเข้าออก โดยไม่ต้องสั่งให้มา แล้วเหตุใดใจ เราจึงยังยึดสิ่งที่ควรปล่อย เพราะเรายังไม่เข้าใจว่า การวางไม่ได้หมายถึงการเสีย แต่คือการคืนอิสระให้กับตัวเอง เมื่อเราเริ่มมองโลกด้วยใจที่อ่อนโยน เราจะเห็นว่า สิ่งที่เรายึดไว้ แท้จริงก็แค่เศษของความคิดที่เกิดขึ้นชั่วคราวแล้วดับไป ความโกรธที่เคยร้อนแรง จะกลายเป็นเพียงเงาของอดีต ความเสียใจที่เคยลึก จะกลายเป็นบทเรียนที่อ่อนโยน และความคาดหวังที่ไม่เป็นจริง จะกลายเป็นความเข้าใจใหม่ที่เบากว่าเดิม ใจที่วาง จึงเป็นใจที่เห็นความจริง ว่าไม่มีสิ่งใดอยู่ได้ตลอดไป แม้รอยยิ้ม แม้น้ำตา แม้คนที่เรารัก ทุกอย่างล้วนเปลี่ยนไปตามเวลา และเมื่อเรายอมรับความเปลี่ยนแปลงนี้ ใจ จะเริ่มคลายออก จากที่เคยกำแน่น จากที่เคยอยากควบคุม มันจะค่อยๆผ่อนลง อย่างคนที่รู้ว่า ไม่ต้องฝืนอีกต่อไป การวางไม่ใช่การผลักไส แต่คือการเห็นอย่างที่มันเป็น เห็นว่า สิ่งนี้เกิดเพราะเหตุ และเมื่อเหตุหมด ผลก็ย่อมจบ ไม่ต้องต่อสู้กับคลื่นแห่งชีวิต แต่เรียนรู้จะโค้งตามมันอย่างอ่อนโยน เหมือนใบไม้ที่ลอยตามสายน้ำ ไม่ดิ้นรน ไม่ฝืนทาง แต่ก็ไม่จม ไม่หายไป ใจที่วาง จะเข้าใจว่า ความสงบ ไม่อยู่ที่ไม่มีสิ่งรบกวน แต่คือการไม่ให้สิ่งนั้นมารบกวนภายใน แม้โลกจะวุ่นวาย แม้คนรอบข้างจะยังคงเหมือนเดิม แต่ใจเราสามารถนิ่งได้ เมื่อหยุดพยายามเปลี่ยนสิ่งที่ควรยอมรับ ความพยายามที่จะทำให้ทุกอย่างถูกใจ คือความเหนื่อยที่สุดของมนุษย์ เพราะโลกนี้ไม่เคยหมุนไปตามใจใครเลย เมื่อเราเริ่มเห็นตามจริง เราจะหยุดบังคับ หยุดดิ้นรน และเริ่มใช้พลังแห่งความเข้าใจแทน ใจที่วางจะเริ่มเห็นความงามของความไม่สมบูรณ์ เห็นคุณค่าแม้ในความผิดพลาด เห็นความงอกงาม แม้ในความสูญเสีย เพราะทุกอย่างคือส่วนหนึ่งของการเดินทาง บางคนเข้ามาเพื่อให้เรารู้จักรัก บางคนจากไปเพื่อให้เรารู้จักวาง บางเหตุการณ์ ทำให้หัวเราะ บางเหตุการณ์ทำให้ร้องไห้ แต่ทั้งหมดนั้น ก็เพื่อให้ใจเรา ตื่นรู้ การวางไม่ใช่สิ่งที่ต้องทำเพียงครั้งเดียว แต่มันคือการฝึกทุกวัน วางความคิดที่ไม่จำเป็น วางความกังวลที่ยังไม่เกิด วางคำพูดของคนที่ไม่เข้าใจเรา แล้วหายใจให้ลึกอีกหน่อย เมื่อใจเริ่มวางได้ เราจะรู้สึกว่าชีวิตกว้างขึ้น เหมือนห้องที่เคยแน่นไปด้วยของ ถูกจัดเก็บจนสะอาด และมีที่ว่างให้แสงแดดส่องเข้ามา ความสุขแท้จริง ไม่ต้องวิ่งหา มันอยู่ตรงที่ใจหยุดดิ้น และมองเห็นว่าทุกอย่างก็แค่เหตุปัจจัย ไม่มีใครต้องถูก ไม่มีใครต้องผิด เพราะทุกคนกำลังเรียนรู้เหมือนกัน เมื่อใจเข้าใจเช่นนี้ เราจะไม่ตัดสินใครง่ายๆ เพราะรู้ว่าทุกคนล้วนมีเรื่องให้แบก บางคนยิ้ม แต่ในใจอาจร้องไห้ บางคนพูดแรง เพราะไม่รู้จะพูดยังไงให้เบา ใจที่ว่างจึงไม่เพียงเบา แต่มันยังเต็มไปด้วยความเมตตา เพราะเข้าใจว่าไม่มีใครสมบูรณ์ และไม่มีใครควรต้องแบกความผิดไว้ตลอดชีวิต เมื่อเราให้อภัยคนอื่นได้ เราก็ให้อภัยตัวเองได้เช่นกัน และเมื่อให้อภัย ใจจะวางได้ลึกกว่าเดิม ลองนึกถึงลมหายใจของเราในยามนี้ มันเข้ามาและจากไปอย่างไม่ต้องขออนุญาต แต่เราไม่เคยรู้สึกว่ามันหายไป เพราะเรารู้ว่ามันจะกลับมาเสมอ ชีวิตก็เช่นกัน สิ่งที่จากไปไม่ได้หายไปจริง แต่มันเปลี่ยนรูปไปอยู่ในบทเรียนของเรา อยู่ในความเข้าใจใหม่ ที่ทำให้ใจนิ่งขึ้น เมื่อใจเริ่มเห็นอย่างนี้ ความวางจะไม่ใช่สิ่งที่ต้องฝึกฝืน แต่มันจะเกิดขึ้นเองอย่างธรรมชาติ ในที่สุดเราจะรู้ว่า ความเบาไม่ใช่สิ่งที่ต้องสร้าง แต่เป็นสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว เพียงแต่ถูกของหนักบดบังไว้ คืนนี้ก่อนจะหลับตา ลองพูดกับใจเบาๆว่า วันนี้ฉันขอวางทุกสิ่งไว้ตรงนี้ วางทั้งความกลัว ความโกรธ และความหวังที่ไม่จำเป็น แล้วหายใจเข้าอย่างรู้สึกถึงชีวิต หายใจออกอย่างปล่อยสิ่งก่อให้จากไป ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องพยายาม แค่ให้ใจได้เรียนรู้จะวางทีละนิด เพราะเมื่อใจวางได้จริง ความเบาจะเกิดขึ้นทันที และเราจะเข้าใจว่า ความสงบที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่มันอยู่ในทุกขณะที่ใจเรารู้จักปล่อยให้เป็น